สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาเจอกันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากัน การแต่งหน้าวันนี้ไม่มีอะไรมากนอกเหนือจากการจะใช้ของใหม่ทั้งหมดนะคะเดาว่าทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยหน่องเมย์หน่องเมย์ก็ใช้แต่อะไรอะไรอยู่งั้นแหละซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ก็จริงๆวันนี้เมย์จัดลองใช้นู่นนี่นั่นใหม่เยอะก็เลยมาอัดให้ทุกคนได้ดูกันเลย หาเรื่องเวอร์หาเรื่องมาคุยกับทุกคนมากเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จริงๆ skincare เนี่ยลองใช้เฉยๆได้มาก็ลองใช้อันนี้ของอ่านไม่ออกเอาจริงๆวาโซบะชิเซโดอ่ะ มันก็จะเป็น feel แบบเจลลี่โลชั่นมอยเจอไรเซอร์ทำนองนั้นเทือกๆนั้น ใช้ไปนิดนึงพอ อุ๊ย มันหยดลงน่ารักมากเลยเมื่อกี้ ก็ใช้ไปนิดนึงพอเพราะว่าเมย์จะไปข้างนอกวันนี้แล้วก็หน้าเมย์มันง่าย ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันชุ่มฉ่ำมากนะคะ เนี่ยจะบอกว่าแบบวันนี้มีเรื่องจะคุยเยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องจะเมาจะมอเยอะมาก เพราะฉะนั้นอยู่กันไปยาวๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอกก็คือบ้านใกล้เรือนเคียงหรือไม่ก็นี่แหละติดติดห้องเมย์นะคะ มีการก่อสร้างเพราะฉะนั้นจะเสียงดังมากเวอร์ก็เมย์จะ fight กับเสียง นอกเหนือจากเสียงคือเมย์ต้อง fight กับการปวดท้องของตัวเองอีก เพราะว่าอะไรนางแบบเป็นประจำเดือนวันแรกแล้วนางเป็นบุคคลประเภทแบบปวดท้องหนักมากในวันแรก ก็ยังมานั่งอัดวิดีโอ เดี๋ยวจะเมาเรื่องนี้มีเรื่องต้องเมากับเรื่องการแบบปวดท้องประจำเดือนอะเข้าสู่อันนี้ลงแบบลง skincare ไปจริงๆมันมีหลายตัวนะ แล้วก็เมื่อคืนใช้ตัว eye cream นะ เพิ่งลองใช้ค่ะของ Bobbi Brown เพิ่งได้มาก็เหอะอยากอยากลอง อันนี้เป็นตัวแบบบำรุงใต้ตาเฉยๆ เมื่อเช้าลงไปแล้วนิดนึง ทุกวันนี้เมย์นอนประมาณตีสี่ตีห้านอนไม่หลับแล้วก็ตื่นสาย นอนเยอะแค่ไหนตื่นสายแค่ไหนใต้ตาก็ยังจะเป็นแพนด้าอยู่ดีให้คนเห็นปะ เราก็ไม่มีทางออกเรานอนไม่หลับให้ทำยังไง ต่อไปเนี่ยอะลงตัวที่จะเล่นเลยละกันจริงๆอยากลอง ยังไม่ได้ลองเลยนะเพิ่งได้มาเลย อันนี้เป็น Bobbi Brown ค่ะ Intensive Skin Serum Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบ เด้อมันจะเป็นรองพื้นอย่างเงี้ยหัว drop อย่างงี้เนาะอันนี้สีที่เมย์ได้มาเนี่ยนะคะจะเป็นสีสี sand เบอร์สองก็ขาวเหลืองเมย์ว่าน่าจะพอได้อยู่สว่างดีเราลงอย่างนี้ได้เลยไหม ไม่รู้ลงไปแล้วอะลงไปเลยเนาะจะบอกว่าเมย์ไม่ได้ใช้รองพื้นมานานมากอะทุกคนมันมีกลิ่นด้วยมันมีกลิ่นแบบสมุนไพรด้วยบีบยังไงอะบีบอย่างนี้อ๋ออ๋อยังไม่ปั๊มขึ้นมาเลย <laughs> สติลูกอันนี้อย่างนี้ทำไมไม่บีบใส่หลังมือดีๆเดี๋ยวใช้แปรงลงดีกว่าเนาะแปรงเนี่ย Bobbi Brown ก็ส่งมาอุ้ยแปรงมันให้ความเบามาก คือทุกวันนี้เมย์ไม่ได้ใช้รองพื้นมานานมากแล้วอะคือแบบอยากให้ดูขวดรองพื้นในกลุ่มเมย์มากเลยว่ามันแบบแยกชั้นไขมันชั้นน้ำมันกับชั้นแบบเนื้อรองพื้นกับชั้นน้ำแล้วคือมันแยกส่วนกันเลย คือแบบไม่ใช้รองพื้นจริงๆอะใช้แต่แป้งผสมรองพื้นหรือไม่ก็แบบเต็มที่คือ cushion cushion ช่วงนี้ที่ใช้แล้วชอบนะ จะเป็นของ The Face Shop ตัวนี้เป็นรุ่นของ Tro นะ ซี ซี Long Lasting Cushion สีมันโอเค แล้วก็ ไม่ได้ matte มากไม่ได้คุมมันมาก มันบางเบาดีแล้วหน้ามันก็เนียนๆดีนะคะหุยไม่น่าเชื่อว่าเกลี่ยๆไปมันก็หายไปกับผิวเองเนี่ยขอดูดิหุยมันเป็นผิวมากเลยอะหรือมันไปติดกับอันนี้หมด ลองเพิ่มดูดีบิวขึ้นดีว่ามันแบบปกปิดได้หรือไม่ นี่ทำไมนี่ก็ยังไม่รู้จักลงมือดีๆหรอ เมย์ว่ามันเป็นกับเพราะลงด้วยแปรงนี้ด้วยแน่เลยอะมันเลยดูเบาๆ ตัวนี้ที่อ่านมาคือมันเป็นเหมือนแบบ foundation serum หรืออะไรสักอย่างที่มันแบบมีบำรุงในตัว มีกลิ่นแบบสมุนไพรจีนมากเวอร์ ถั่งช่งถั่งเช่างี้ มีจริงๆนะ มีถั่งเช่าจริงนะ พอดีอ่าน paper เมื่อกี้มาเขาบอกมีถั่งเช่าไหมก็เอาแต่ก็คงบำรุงผิวละแก เฮ้ยเราสัมผัสได้ถึงความสบายผิว แต่มันไม่ค่อยปกปิดเลยอะเห็นไหมยังเห็นรอยอยู่เลย แต่หน้านี่คือแบบดูผิวดีมากเวอร์เนี่ยไม่รู้ทุกคนเห็นป้าว่าเมย์แอบแปะแผ่นปิดสิวไว้ มันไม่ได้เป็นสิวนะ มันเป็นหลุมสิว แล้วเมย์ไม่อยากให้อะไรลงไปกองในหลุมสิวแล้วมันจะเป็นสิวอีก นี่ก็ยังพยายามจะยัดเยียดให้ทุกคนเห็นเนอะอ่ะ first impression คือดี happy นะ รู้สึกเบาๆดี อีกตัวหนึ่งที่ได้มานะคะ เป็นตัว Instant Full Cover Concealer ของ Bobbi Brown นี่แหละ เขาบอกว่าเอาไว้ลงใต้ตา เมย์ลองเกลี่ยดูเนื้อมันมีความแบบมันแน่น ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมันแห้งหรือเปล่า แต่คิดว่าคงไม่หรอก มันคงเป็นในเรื่องของแบบการปกปิดที่มันต้องเนื้อหนักๆหน่อยอะเมย์ก็เลยแต้มนิดเดียว ไม่อยากให้มันหนักหน้าก็ลงนิดเดียว อันนี้สีสี sand เหมือนกัน โอ้ยคือมันหนึบมาก ตัวนี้แบบเกลี่ยยากนิดนึงแห้งไว เอามาแล้วไงเสียง ตื่นตั้งแต่เช้าเพราะเสียงนี้ ดังแบบป้องปังช่องเจ้งอื้ออาอื้ออะนี่ไงนี่ไงเสียงนี้เลยเสียงนี้เลย นางนี้ก็ปวดท้องขอใช้คำว่าเมนเลยกันน้องนางก็ปวดท้องเมนมากน้องนางก็กะจะนอนนอนนอนให้ตื่นมาแล้วหาย ไม่หาย เพราะว่าตื่นก่อนเพราะว่าเสียงนี้ นี่ไง ยังยังยังไม่หยุดไง เราอยู่ในขั้นตอนผิวกันนานเกินไปหรือเปล่า เนื่องจากว่าหน้ามันหนึบดีมาก อยากลงแบบ blush cream นะคะ blush cream ตัวใหม่ก่อนนะ โจทย์วันนี้คือทุกอย่างทุกคนต้องไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาใช้ ในส่วนของ สาม ตัวที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน จะมี Maybelline Flush Stick ตัวนี้ Wet n Wild ตัวนี้ Golden Rose อันนี้ดีกว่าอยากลองนี้ Master Flush Stick นะคะ บ้องแบวจังเลยสีนีออนมาก มีมีฟองน้ำให้เกลี่ยฝั่งนี้ด้วย มีว่าลงแค่แบบนิดนึงตรงนี้ก็พอมั้ง เอาจริงว่าไม่รู้จะแต่งหน้าอะไรนะ หยิบหยิบอะไรได้ก็ก็ไปเรื่อยเนอะทุกคนเนอะลงเข้มได้เพราะเดี๋ยวเราลงแป้งทับมันจะจางๆอยู่ เห็นอยู่แบบ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม อุ่นท้องดีมาก เพราะว่านี่ความปวดท้องเมนก็คือมีแผ่นแปะท้องร้อนๆ มีแผ่นแปะเจลแก้ปวดที่หลังลำบากมากเวอร์ต่อไปต่อไปลงแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นทุกคนก็ต้องไม่เคยเจอใช่ปะแป้งฝุ่น แป้งฝุ่น แป้งฝุ่น แป้งฝุ่นเนี่ยแทบจะยังไม่เคยใช้เลยมั้ง มีของ Becca แล้วก็ Kat Von D ในจุดๆนี้เลือกไม่ได้เลยจริงๆ Soft Light Translucent ลอง Kat Von D ไหมแต่แป้งมันดูขาวขาวอ่ะเออเราลอง Kat Von D ก็ได้ อู้ทำไมมันออกมาอู้แป้งหกเยอะมากเวอร์เลือกแปรงยังไม่ได้ อะ เอาแบบเบาๆก่อน ปัดให้มันแบบบางๆเบาๆก่อนแต่มันแน่นเกิน เพราะว่าเหมือนแป้งจะมีสีแบบออกสว่างมาก ถึงแม้มันจะบอกมัน translucent เราก็แบบยังไม่ไว้ใจ ลองเปลี่ยนมาใช้แปรงที่มันแบบแน่นขึ้น เพื่อลงตรงที่เราอยากเน้นนะคะ เราจะเงียบเราจะไม่สู้เสียงคอนี้เพราะว่าดังมากเห็นไหมนี่คือวันดีๆของน้องเมย์
เฮ้ยชีวิตเราต้องออกไปถ่ายงานอีกนะต้องสู้ชีวิตแค่ไหนหรอปวดท้องก็ปวดนอนก็ไม่ได้นอนถ่ายงานก็ต้องถ่ายงานวันนี้ก่อนถ่ายงานก็ยังมีอารมณ์มาตั้งกล้องอัดคุยกับทุกคนอีก
เมื่อไหร่เราจะได้เล่าเรื่องการปวดท้องของเราต้องเล่าแล้วแหละจังหวะเนี้ยเราจะมา contour ด้วยสิ่งนี้แล้วกันเนาะไม่รู้เคยเห็นหรือยังอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเคยเห็นก็ทำเป็นลืมไปซะมาเริ่มเห็นกันใหม่อันนี้คืออันใหม่อันใหม่เลยค่ะห้าสี่สามสอง อันนี้เป็นของ The Balm นะคะ Highlight and Contour นะจ๊ะ เยอะมากเวอร์นี่ นี่แปรง contour อันใหม่ของ Blush ทู นะคะ มีก็เลยเออว่ะ มันมีแปรง contour สำหรับแบบอย่างนี้เลยเนาะ มันควรจะเป็นพุ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันมีทั้ง highlight contour ใช่ปะทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer มีหมดเลย ก็ดีแต่ตลับใหญ่อ่ะมันก็แอบพกพายากเนาะ ก็เลยแบบเออได้แต่ตั้งอยู่ที่บ้าน คือเมย์อ่ะค่อนข้างจะเน้นเรื่องการพกพามาก เออมาคราวนี้เราควรมาคุยกันเรื่องของการแบบปวดท้องประจำเดือนเนาะ หรือการปวดท้องเมนนี่แหละ เมย์เนี่ยเป็นคนประเภทที่แบบถ้าเป็นเมนเนี่ยวันแรกเมย์จะปวดท้องแบบปวดท้องหนักมากแทบจะทุกครั้งนานๆที่จะมีแบบบางเดือนที่แบบอุ๊ยเดือนนี้แบบปวดพอทนได้หรือบางนี้ก็ไม่เดือนนี้ไม่ค่อยปวดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือแบบโชคดีมากหายากมากแล้วก็เมย์ก็อยู่กับมันมาจนชินพูดถึงนะมันจะมีคนที่แบบก็จะมีคนที่เขาไม่ปวดท้องเลยไม่เคยปวดท้องเมนเลยนะเท่าที่เมย์เคยคุยก็จะแบบอะไรหรอของพี่แบบเต็มที่แค่แบบปวดหลังนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยปวดท้องไม่เคยแบบเฮ้ยโชคดีมากทำไมเป็นคนโชคดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเมย์เป็นประเภทแบบปวดท้องมากๆตลอดแม่เมย์ก็เป็นพี่สาวก็เป็นคือเหมือนทางบ้านก็เป็นอะเมย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแต่ว่าตั้งแต่แรกเริ่มคือจะเป็นคนปวดท้องในวันแรกวันที่สองที่สามเนี่ยก็ปวดอยู่แต่ทนได้แต่วันแรกจะทนไม่ได้เลยทนไม่ได้แค่ไหนรู้ป่ะทนไม่ได้ถึงขั้นแบบเมย์เข้าโรงพยาบาลคือตอนนั้นอะมสี่เห็นไหมมีการแบบย้อนอดีตไปอีกเมย์ก็คิดว่าเมย์ต้องทำอะไรต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องนี้นานแล้วเราจะแต่งหน้าไม่ไปถึงไหนเว้ยปัดแก้มหาอะไรใหม่ๆดีกว่าเลือกมาแบบงงๆที่คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นนะมีของ Catrice Light and Shadow ก็สีชมพูอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็สวยดีเนาะกับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นของ Sailor Moon อะไม่รู้ว่าคือยี่ห้ออะไรแต่นี้จะเป็นสีอ่อนๆเดี๋ยวเอามาผสมกันละกันเนาะปัดนี้ก่อนละกันเล่าต่อ อยากเล่ามากคือตอนนั้นมสี่ใช่ป่ะมีการแบบย้อนอดีตไปอีกจำได้อีกนี่ก็เป็นเมนวันแรกนี่แหละแล้วก็จำได้ว่าสอบสอบเคมีตอนคาบบ่ายแล้วเมย์ก็เลยแบบมันปวดท้องมันก็ปวดท้องมาทั้งวันนั่นแหละปวดท้องแล้วเมย์ก็เฮ้ยไม่ไหวก็กินยากินยาคราวนี้มันก็แบบสิบ สิบห้านาทีอ่ะมันก็ยังไม่ออกฤทธิ์เนาะเมย์ก็รอสักยี่สิบนาทีแต่เราสอบด้วยไงทั้งเครียดทั้งอะไรแล้ววิชาเคมีโง่มากเวอร์นี่ก็แบบต้องใช้สมองปวดท้องเสร็จก็ต้องปวดหัวเจอข้อสอบอ๋อปวดหัวปวดหัวข้อสอบอะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนไม่ค่อยเรียนเลยทุกอย่างมันเริ่มตึงเครียดขึ้นอาการปวดท้องก็เริ่มหนักขึ้นหนักจนเมย์อ่ะสั่นเฮ้ยรู้สึกปากแห้งอ่ะฉันต้องปากซีดมากเหมือนในละครหายใจถี่ขึ้นแบบคิดดูนะว่าในห้องสอบเงียบๆแล้วแบบวิชาเคมีทุกคนเครียดมากหายใจหนักขึ้น สักพักอยากอ้วกก็เลยขออาจารย์บอกว่าอาจารย์คะหนูหนูขอออกจากห้องเลยได้ไหมคะแล้วอาจารย์ก็แบบเหมือนเดินมาดูข้อสอบคือยังไม่ทำสักข้อเลยคือศูนย์คะแนนเลยอะเหมือนอาจารย์ก็บอกว่าไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยบอกอาจารย์เองว่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลตอนนั้นคือแบบช่างมันอะไรก็ได้ฉันจะออกจากตรงนี้ไม่งั้นฉันอ้วกแน่อะไรอย่างเงี้ยคือพอไปโรงพยาบาลใช่ป่ะนี่ก็ปวดท้องปวดท้องปวดท้องมากเขาก็ประเมินเอ่ออาการใช่ป่ะเหมือนเขาก็จะให้ยาแก้ปวดแบบชนิดรุนแรงแล้วเหมือนประเมินไปประเมินมานี่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวเขาบอกว่าต้องฉีดยา แล้วอีจังหวะนั้นที่พยาบาลหรือหมอมาบอกว่าต้องฉีดยาเดี๋ยวจะฉีดยานะคะนี่ก็เลยแบบกลัวเข็มมากอะไรเอ่ยหายปวดท้องในทันทีแบบวางเลยวางแปรงก็แบบแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าพยาบาลถือเข็มมาแล้วจ้าถือเข็มมาแล้วจ้าแล้วก็แบบอะค่ะคว่ำค่ะเปิดตูดค่ะแล้วนี่ก็เลยแบบ เหมือนหนูจะหาย เหมือนหนูจะดีขึ้นแล้วกำลังจะเออเออแล้วก็เข็มฉีดยาก็ปักเข้าไปเลยจ้านี่ก็ เจ็บแล้วก็ หายแล้วนี่หว่าไม่รู้ไอ้ยาที่เพิ่งกินไปแบบตอนอยู่ที่โรงเรียนอ่ะมันเพิ่งออกฤทธิ์หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้แล้วมันมีอีกครั้งหนึ่งเว้ยมีอีกครั้งหนึ่งของพ่ออันนี้เรื่องอันนี้ขำๆไม่ได้มีอะไรเวลาวันแรกมันก็จะปวดท้องหนักอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีวันหนึ่งเมย์อยู่บ้านเมย์ก็ปวดท้องเวลาเป็นเมนเนี่ยผู้หญิงหลายคนก็จะรู้กันว่ามันก็จะมีอาการเหมือนปวดถ่ายร่วมด้วยเหมือนท้องเสียอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมดลูกอะไรมันไปแบบอยู่ใกล้ๆกับลำไส้เล็กมันก็บีบตัวนู่นนี่นั่นก็ปวดอึอ่ะเออเมย์ก็ไปอึใช่ป่ะแล้วมันก็เป็น feel ปวดท้องแล้วก็ปวดอึไปด้วยนี่สาธิตการนั่งให้ดูมากเว้ยอึก็นั่งอึไปใช่ป่ะสักพักอยากอ้วกก็อ้วกต้องคิดภาพนะทางตูดก็คือถ่ายอยู่อึอยู่ทางปากก็คือมีการอ้วกแล้วพออ้วกเสร็จปุ๊บนี่ก็เลยเอาละหน้ามืดคือแบบลืมตาขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นอะไรมันหน้ามืดมันก็แบบมือชาเออมือชาแบบเนี้ยชามือเท้าชานี่ก็เลยแบบ ไม่ไหวละ ไม่ไหวไม่ไหวเสร็จปุ๊บออกจากห้องน้ำปุ๊บไม่มีแรงหน้ามืดใช่ปะเปิดออกไปปุ๊บแล้วเลยนอนกองตรงหน้าห้องน้ำเลยเว้ยหวังว่าจะมีใครมาช่วยก็แบบ <gasps> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่หวังว่าจะมีคนมาเห็นแล้วตกใจแล้วก็แบบนำเราส่งต่อสักที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็คุณพระคุณเจ้าช่วยคุณพ่อเดินผ่านมาพอดีพ่อเดินผ่านมาเราก็แบบได้ยินเสียงเดินแล้วพ่อก็เดินผ่านมาพ่อก็แบบ ไปนอนอะไรตรงนั้นไปลุกขึ้นไปนอนตรงโซฟาดีๆไป แล้วพ่อก็เดินไปเลยเว้ยปวดท้องอยู่ก็แบบ ถ้านอนเราปกติเหรอเรานอนในที่ที่มันปกติเหรอแล้วเราก็แบบพ่อไม่สังเกตหน้าหนูเหรอหน้าหนูซีดมะปากซีดมะหรือยังไง ลูกดูป่วยไหมตัวเหลืองตัวซีดไหมจะเป็นลมหรือเปล่าลูกมานอนนั่งห้องน้ำได้อย่างงี้ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สนใจเลยเหรอนี่ก็เลยแบบอยู่ดีๆก็เลยเหมือนแบบจากอาการสำออยที่หรอกปะก็เลยคิดได้ว่า เออไปนอนโซฟาก็ได้ ก็เลยไปนอนจบเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <sighs> ปวดท้องก็ไปนอนโซฟาเถอะอ้าวใช้นี้สีชมพูเห็นไหมเมาส์เพลินขั้นตอนการแต่งหน้ามันไปไม่ถึงไหนเลยเห็นไหมเนี่ยมีหลายคนบอกให้เมย์ไปตรวจภายใน เมย์ไปตรวจมาแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วค่ะเพราะตอนนี้ขอเข้าสู่ช่วงการเขียนคิ้วก่อนอันนี้ก็ได้ R Makeup Forever Brow Pencil เขียนแบบบางๆพอนะเพื่อความปลอดภัยนี่ลองใช้ครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยนะเออมันก็แบบมันก็สีน้ำตาลเข้มๆเหมือนผมเมย์อยู่ อ่ะเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะมาไล่จมูกต่อนะจ๊ะเชื่อมกับคิ้วหน่อยใช้อันที่ใช้ไล่หน้าไปนะทำไมไม่ไล่จมูกแต่แรกก็ไม่รู้หรือไล่ไปแล้วอ่ะลืม คาแต่เมา รอบที่แล้วคำว่าคาแต่เมาทุกคนบอกว่ามันไม่ใช่ภาษากลางแต่เมย์ไม่รู้อ่ะก็ยังพูดอยู่ดีมันต้องใช้คำว่ามัวแต่เมามาแต่งตาวันนี้เนี่ยจะแต่งโทนสีพี หรือเปล่าอ่ะจะแต่งอันเนี้ยคิดว่าอันใหม่ทุกคนไม่น่าจะเคยเห็น มีเคยใช้บ้างแหละของคอลเลกชันนะคะ ตรงนี้เป็น Eyes Uncover นะจ๊ะ บอกเลยว่าสีมันแบบสวยๆ แบบผู้ดีผู้ดีคุณหนูคุณหนูดี แต่สีไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยติดดีเท่าไหร่ ก็เลยจะใช้พวกเหมือน Eye Primer รวมด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ Eye Primer นี้ไม่เคยใช้เลยของ Wet n Wild เพราะว่าจริงๆ เมย์แบบไม่ค่อยแต่งตาหนักมาก ก็เลยไม่ได้ต้องใช้ Eye Primer อะไรมาก อ่ะ กระจกอ๋ออยู่นี่อ่ะแต่งไปเรื่อยๆเนาะรู้แล้วการแต่งหน้าคลิปนี้เป็นในเรื่องของแบบเรื่องภายในของผู้หญิงล้วนๆเลยอะถ้ามีผู้ชายมาดูอยู่ก็เมย์ก็อายอยู่แต่ว่า ถ้าฟังไว้ก็อาจจะฟังไว้เป็นเหมือนแบบความรู้จะได้เข้าใจแฟนเวลาแฟนเป็นเมนหรือเปล่า เวลาเขาเวียงเวียงวินวีอะไรอย่างเงี้ยฟาดงวงฟาดงานั่นเพราะเขาแบบปวดท้องหรือเปล่าอะทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชายที่ดูอยู่ คืองี้มันก็มีวันหนึ่งเมย์ก็เหมือนเดิม เป็นวันที่เมย์ปวดท้อง ซึ่งเมย์จำได้ด้วยวันนั้นเป็นวันที่เมย์ไปอีเวนต์ทาสีแบบส้มๆไปเนาะสีส้มไม่เห็นออกเลยเห็นไหมถ้าทาไปมันแบบมันบางมาก พูดต่อวันนั้นอะอาการที่แปลกขึ้นมาอีกอันหนึ่งอะก็คือเมย์อะเจ็บตูด ขออนุญาตใช้คำว่าตูดนะจ๊ะ ตูดก็คือตรงหูรูดอะเฮ้ยมันลึกซึ้งเกินไปป่ะเออทุกคนถือว่าแชร์กันเนาะโอ้ยอายจังเลย แล้วเมย์นั่งไม่ได้เออมันเป็นการนั่งไม่ได้คือนั่งปุ๊บมันจะจี๊ดเอ๊ะหรือเป็นริดสีดวงไม่ใช่ รู้สึกเลยว่ามันหน่วงหน่วงใช่มันหน่วงหน่วงที่ตูดมันแบบ เออ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะออกกล้องมันสีมันแบบมันอ่อนมากอะเดี๋ยวเมย์ไปถ่ายงานข้างนอกคืออยากได้ลุคธรรมชาติมากๆผู้การแบบปลายตัดที่ใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้แหละกับสีน้ำตาลตรงนี้นะจ๊ะลงไปแบบบริเวณแบบหางตาอย่างนี้ให้มันวิงวิงไม่จบสักทีเรื่องเล่าตายแล้วเข้าตาอ่ะนางก็เลย search ก็เจอคนเป็นอาการเหมือนกันเยอะมากเว้ยแล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องแบบอาการแบบนี้เป็นอาการของแบบเป็นช็อกโกแลตซีสต์ตรงมดลูกหรือตรงอะไรสักอย่างรังไข่เหรอหรือสักที่นะมีก็กลัวมากกลับจากกรุงเทพตอนนั้นน่ะเมย์ก็เลยไปโรงพยาบาลเลยจ้าก็ไปโรงพยาบาลที่ขอนแก่นนี่แหละไปตรวจภายในขอตรวจภายในหมอก็เลยเหมือนอัลตราซาวด์อุลตราซาวด์อุลตร้าแมนเอ้ยมันอุลตร้าแมนต้องอัลตราซาวด์คุยกับหมอหมอก็ซักประวัตินี่นั่นนู่นแล้วก็อธิบายอาการหมอก็เลยเสนอวิธีการแบบอัลตราซาวด์ให้เพื่อหาถุงน้ำหรือแบบช็อกโกแลตซีสต์ว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปัดมาสคาร่าอันใหม่อีกแล้วเห็นไหมทุกอย่างใหม่เวอร์ของ Jill Stuart นะคะมันมาสคาร่าสีแดงตอนนะหมอก็เลยอัลตราซาวด์ให้เออแล้วก็ไม่เจออะไรวะคือเหมือนแบบจริงๆเมย์ก็ไม่รู้ขั้นตอนด้วยแหละว่ามันอันถ้าอัลตราซาวด์มันมันต้องกลั้นฉี่ไว้มันต้องอย่าเพิ่งไปฉี่อะต้องรู้สึกปวดฉี่หรืออะไรสักอย่างให้มันมีน้ำในท้องแล้วมันจะแบบแล้วมันจะเห็นชัดขึ้นมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็ดันไปฉี่ให้เรียบร้อยก่อนพบคุณหมอนางไม่รู้เด้อหมอก็เลยบอกว่าเอ้ามันดูยากหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีมีน้ำในท้องหรอหรือเออตรงสักอย่างอะเออไม่เข้าใจเหมือนกันหมอบอกเออไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะแต่ว่าเป็นก็เป็นอาการปกติแหละของคนการเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยอาการที่แบบรู้สึกจุกที่ตูดมดลูกมันอยู่ฝั่งตรงนั้นใกล้ๆตรงอ๋อลำไส้เล็กมันเราก็เลยรู้สึกแบบจุกไปด้วยแต่เนี้ยก็ยังรู้สึกว่าแบบเออมันผิดปกติมันเจ็บเกินไปมันเจ็บจนนั่งไม่ได้อะหรือจริงๆควรไปตรวจริดสีดวงมากกว่าวะ เห็นไหมมันก็ดูขนตาธรรมชาติอยู่เด้อโอเคนะคะนี่เมย์ไปเหมือนแบบเติม eyeliner มานิดนึงนะคะให้มันแบบเออไม่มีขาวๆตรงช่องขนตาเนาะแล้วก็มาวิงวิงใต้ตาวันนี้ต้องแบบตัดใจไม่ใช้ อี ทู ดี ใช้ Laura Mercier แทนนะอันนี้จะไม่ค่อยวิงเท่าแต่ก็จะได้ความเป็นธรรมชาตินะอันนี้เป็นสี Rose Gold นะคะทำไมต้องอยู่ดีๆตั้งโจทย์ให้ทุกอย่างต้องเป็นของใหม่เหรอต่อไปนะคะมาไฮไลท์แล้วก็ทั้งวิงวิงอ่ะอันนี้จะใช้เยอะหน่อยนะจะเป็นของ Bobbi Brown Highlighting Powder นะจ๊ะตัวนี้เป็น Sun Kiss Gold นะจะสวยมากเหมือนจะเคยเห็นกันแล้วอะแต่ว่าทำเป็นไม่เคยเห็นแล้วกันนะทุกคนแทบๆลงไป เอามาแบบตรงแก้มด้วยนะจ๊ะ มันจะไม่ได้ไฮไลท์ออกมาเป็นสีที่สว่าง มันจะเป็นสีเหมือนแบบปัดแก้มนี่แหละ ต่อไปมีอะไรอีกอะทาลิปไง ลิปเนี่ยเลือกมาเข้ารอบทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวนะจ๊ะ ลองมาแล้วจากได้โทนพวก peach peach nude nude อย่างนี้แหละ ที่เข้ารอบมาจะมีของ โฟร์ ยู ทู ที่ออกใหม่เนาะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันเป็น Kiss Me Harder Nude นะคะ มีทั้งเป็น Lip Holic กับตัวแบบจิ้มจุ่ม matte เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Color Joy Matte ของ Maybelline สองอันนี้เป็นของ Maybelline ทั้งสองอันเลย อันนึงที่อยากใช้คือใช้แล้วชอบอ่ะจะเป็นของ Wet n Wild จะเป็นอันนี้เป็นจิ้มจุ่มที่บางๆเบาๆ แล้วก็แบบสบายปากดี เราจะโชว์ทางไหนดี ของ Maybelline อันนี้จะนูดมากอะไรมากจริงๆดูดิอ่า Wet n Wild นี้จะสีสวยพอดีนี่คือแบบสีที่สวยเลย อันนี้คือสี Nuded Peach นะคะ อันนี้เป็นอ่า Lip Holic อันนี้สี เอ็น เจ็ด สีมันก็เข้มขึ้นมาหน่อย เออสวยดีนะสีนี้ ข้อเสียคือแพ็กเกจมันมันกองแกงมากแล้วก็บางอันก็คือหมุนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันป๊อกแป๊กไปนิดนึง ไม่นิดแหละก็ป๊อกแป๊กอยู่ <laughs> แต่ว่าคุณภาพดีแล้วก็ถูกสีสวย เออ อันเนี้ยแพ็กเกจสวยนะคะ Kiss Me Harder อันนี้เป็นสีเบอร์ เอ็น สอง สีเขาออกมาเยอะมาก แล้วใกล้เคียงกันไปหมดจนเมย์ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี เดี๋ยวจะสองอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะสีอ่อนก่อนแล้วเราค่อยๆเพิ่มไล่สีเข้มไปเนาะ เมย์อ่านใจทุกคนออก ทุกคนต้องอยากให้เมย์ลอง Wet n Wild แน่ๆ อ่ะให้ดูปลายที่ใช้ทาปากอะมันเข้ารูปปากมาก มันเอียงเข้ามานิดนึงเงี้ย เห็นไหมมันวางบนรูปปากได้เลย เนื้อมันบางมาก มาลงอันนี้ต่อดีกว่า อันนี้ Lip Holic นะคะ เอ็น เจ็ด อ๋อแล้วมันก็จะออกส้มๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าลงอันนี้อีกอะต้องหนักปากมากเวอร์แน่เลย นิดนึงแล้วกันเนาะ ลงบางๆ เลือกไม่ได้ โอเคแล้วแหละ เมย์ว่าประมาณนี้นะ เป็นโทนพีชๆนะ คุมโทนตั้งแต่สีตาแล้วก็แบบแก้มปากนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคน เมย์แวบไปติดขนตามานะ เป็นของนี่ ดี ยู พี เอ็กซ์ Lola นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สอง Natural นะ มันจะมีขนตามาแค่แบบช่วงหางตานะ ซึ่งพอดีเลยเมย์ไม่ชอบติดขนตาแบบทั้งแผง มันรู้สึกหนักตานะคะ คราวนี้มาเก็บรายละเอียดต่างๆแล้วกันนะ อุ้ยโลโลโล อันนี้จะใช้แป้งใหม่ของ Maybelline เพิ่งได้มาเมื่อวานเลย มันเป็น Clear Smooth All in One เหรอ แป้งผสมรองพื้นควบคุมความมัน มีคุณเพตรา พาวดี ก็คือเป็นแป้งยาย่าเหมือนเดิม แต่ว่า packaging ใหม่เวอร์จ้า เบอร์ ศูนย์สอง Nude Beige นะคะ สีเมย์ว่ามันแบบเออสว่างดีนะ เมย์ก็ใช้แบบแปรงกดๆทับนะ มันจะได้น่าจะได้แน่นตึบทั้งวันนะคะ อุ้ยสีดีอะอยากได้สีที่มันเข้มขึ้นอะ ใช้ NARS ดีกว่า เฮ้ยแต่ทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกอย่างในนี้ใหม่หมดเลย โอ๊ย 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 ตลับขูดหน้าน้อง โอ้ย ขอฉีดสเปรย์แล้วจะไม่วอลแวร์สิ่งใดๆต่อจากนี้อีกเลย Setting Spray ใช้อะไรเนี่ย อันนี้ของ Collection นะคะ Prime and Ready ประมาณนี้ตัวนี้ใช้แทน Urban Decay โอเค คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ลุควันนี้ก็เดิมๆที่เห็นนั่นแหละเมย์อันนี้คือแต่งเยอะขึ้นมาแล้วนะ ปกติเมย์ไม่แต่งเยอะขนาดนี้ แต่ว่ามีเรื่องให้ออกไปข้างนอกไปถ่ายงานไปทำงานนะคะ ก็แต่งได้ประมาณนี้แหละนะจ๊ะ ไอ้ที่ดีจริงๆอ่ะ ไอ้แผ่นแปะแก้ปวด แผ่นแปะความร้อน แล้วก็แก้ปวดหลังพวกเจลแก้ปวดของญี่ปุ่นดีมากเลยอะเพราะว่านี่ซื้อมาตุนเยอะ สบายดีมันสบายตัวดี แล้วก็ไม่ปวดหลัง อยากให้สาวๆที่พบปัญหาเหมือนเมย์ได้มีทางออกนะคะที่แบบเออดีขึ้นนะจ๊ะ ก็ไว้ว่างๆมาเมากันอีกนะ <sighs> รู้จะยังไงอะช่วงนี้ห่อเหี่ยวไงไม่รู้ไม่ได้ไม่ค่อยมีอารมณ์แบบทำวิดีโอเท่าไหร่ ขอกำลังใจจากคนตอนนี้เลยละกัน อืม แล้วเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย งงอะนี่คือคนป่วยหรือเปล่า